พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณอาริซอน รีน ออนเทรีโอ แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง ต้นหยาดหิมะ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเพลงซาโลมอน บทที่ 2 ข้อ 8 ถึง 13 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเพลงซาโลมอน บทที่ 2 ข้อ 12 ดอกไม้ต่างๆ นานากำลังปรากฏบนพื้นแผ่นดิน เวลาสำหรับวิหกร้องเพลงมาถึงแล้ว และเสียงคูของนกเขาก็ได้ยินอยู่ในแผ่นดินของเรา คุณอาริซอน ลีนเป็นพยานว่า
ดิฉันรู้สึกราวกับว่าฤดูหนาวได้กินเวลาตลอดทั้งปี ดิฉันเหนื่อยกับการล้างเกลือบนทางเท้า ตากรองเท้าเปียกๆ และขูดกระจกรถ อารมณ์ของดิฉันสะท้อนให้เห็นถึงวันที่มืดมนและไร้ความหวัง ดิฉันต้องการการเปลี่ยนแปลงและสัญญาณแห่งความหวัง ขณะที่ดิฉันเดินบนทางเดินที่เย็นเยือกไปยังประตูหน้าบ้าน ดิฉันสังเกตเห็นพืชเล็กๆขึ้นอยู่ที่ข้างบ้าน ที่หิมะละลายจากความอบอุ่นของตัวอาคาร ณ ที่นั่น พืชเล็กๆงอกขึ้นมาจากดินชื้นแฉะ ปลายเล็กๆของต้นหยาดหิมะดอกสีขาว ส่งสัญญาณการมาของฤดูใบไม้ผลิ พระคัมภีร์ประจำวันนี้จากพระคัมภีร์เพลงซาโลมอน ดังแว่วเข้ามาในหัวใจของดิฉัน ราวกับว่าเป็นท่วงทำนองที่คุ้นเคย นี่เป็นสัญญาณแห่งความหวังของดิฉัน เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่ใช่ภาพฤดูใบไม้ผลิที่สมบูรณ์ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี ดิฉันได้รับคำหนุนใจจากพระเจ้าว่า พระองค์จะทำสิ่งเดียวกันในชีวิตของดิฉัน หากดิฉันเปิดใจ พระเจ้าจัดเตรียมทุกสิ่งที่เราต้องการสำหรับเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อที่ปลูกไว้หลายปีก่อนเพื่อหยั่งรากในชีวิตของเรา เมื่อถึงเวลาอันควร เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อจะเติบโต ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งจำเป็นเพื่อให้ข้าพเจ้าเติบโตทางความเชื่อ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน พึ่งพาพระเจ้าผู้ทรงเป็นรากฐานแห่งชีวิต ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้ระลึกถึงพระสัญญาที่พระองค์ปลูกไว้ในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย และขอให้วางใจในพระองค์ผู้ทรงเป็นรากฐานแห่งชีวิต อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ